ประธานโทษครับท่าน จะให้ตั้งข้อหาว่าอะไรครับ
จะข้อหาอะไรล่ะ ก็ข้อหาพยายามจะฆ่าไง เมื่อกี้ที่เสียงปืนตกดังลั่นไม่ได้ยินกันหรือไงฮะ
ผู้ต้องหาพยายามฆ่าใครครับ
ก็ผมนี่ไง แล้วคุณไม่ได้ยินเสียงปืนเหรอดังออกลั่นขนาดนั้นน่ะ แล้วก็เก็บปืนนั้นไปด้วยนะ เอาไว้เป็นของกลาง แล้วอย่าให้ลายนิ้วมือของใครเนี่ยไปแตะกับปืนล่ะ รวมถึงปลอกกระสุนด้วย
ท่านแน่ใจนะครับ ว่าจะตั้งข้อหานี้
ก็แน่ใจละสิ จะมาถามทำไมล่ะ
คือข้อหาที่ท่านตั้งเป็นข้อหาฉกรรจ์ การรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดำเนินคดี ผมจึงต้องขออนุญาตปิดห้องประชุมนี้ และห้ามให้ทุกท่านลุกออกจากที่ครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยว ผมบอกให้คุณเอาตัวมันไปขัง แล้วคุณจะมาปิดห้องประชุมทำไมอ่ะ
แต่ท่านเพิ่งสั่งให้ผมตั้งข้อหาพยายามฆ่า และเหตุก็เกิดในห้องนี้ ผมจึงต้องรักษาสภาพของห้องเอาไว้ ให้กับเหมือนตอนที่เกิดเหตุครับ ทุกท่านจึงห้ามเข้าออก รอจนกว่าพนักงานสอบสวนจะมาถึง และตามระเบียบแล้ว ผมต้องขอกักตัวผู้รู้เห็นเหตุการณ์เอาไว้เพื่อสอบปากคำทีละคนด้วยครับ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ฮะ
ผู้กองเขาปฏิบัติตามหน้าที่ครับ ถูกต้องตามหลักกฎหมาย และถูกต้องตามหลักการปฏิบัติแล้ว ผมว่าทุกคนควรปฏิบัติตาม
แต่ผมขอปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่าครับ ผมยอมรับว่ายิงปืนจริง แต่ก็เพราะอยากให้ทุกคนฟังในสิ่งที่ผมจะพูด ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าใคร เพราะถ้าผมจะฆ่า คนแถวนี้คงตายไปนานแล้ว
เอาตัวมันออกไป เอาตัวมันออกไป ไปสิ
น้องๆครับอย่าเพิ่งถ่ายนะครับใจเย็นๆก่อนครับ เอาไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งถ่ายครับเอาไปก่อนครับเอาไปก่อน นี่คุณ ต้องการรักษาสภาพห้องไม่ใช่เหรอรีบกันนักข่าวไปก่อนสิเร็ว
ครับ น้องๆนักข่าวครับเดี๋ยวมีคำถามอะไรเชิญด้านนอกครับเชิญเลยครับเชิญออกไปก่อนครับด้านนอกครับเชิญด้านนอกเชิญออกไปก่อนครับ
ใจเย็นๆก่อนนะครับ เชิญครับ เชิญด้านนู้นครับเชิญครับเชิญครับ เลยครับน้องๆ เชิญด้านนี้ดีกว่าครับน้องๆครับเชิญครับ
ท่านผู้การช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยนะคะ
นั่นสิครับเกิดอะไรขึ้นแน่ครับ
เอาละครับเอาละครับ เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆเป็นแค่การเข้าใจผิดกันครับ คือทางดาบนรินทร์เนี่ยเขาเครียดเรื่องส่วนตัวนะครับวันนี้ก็เลยทำตัวผิดกาลเทศะไปหน่อย จริงๆแล้วปืนที่แกชักออกมา แกจะยิงตัวเองครับ
อุ้ย
แต่พวกเราก็ช่วยไว้ทัน
แล้วแบบนี้จะมีการเอาผิดทางวินัยกันหรือเปล่าครับ
เรื่องนี้คงต้องถามท่านผู้การเองนะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
ครับ
ว่ายังไงคะ
ตามระเบียบปฏิบัติเนี่ยนะครับเราควรต้องเอาผิดครับ แต่ผมจะพิจารณาในแง่ของมนุษยธรรมเป็นหลัก ผม ทำดาบนรินทร์ไม่ลงหรอกครับ พวกตำรวจชั้นประทวนแล้วก็พลตำรวจเนี่ยพวกเขาทำงานกันหนักครับ แถมเงินเดือนก็น้อย ถ้าเราจะเอาระเบียบวินัยมาตั้งเป็นหลักในการพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันคงจะ เป็นการใจร้ายกันเกินไปครับ เอาเป็นว่า เรื่องดาบนรินทร์เนี่ยผมไม่ถือสาก็แล้วกัน ครับ เราขอกันกินมากกว่านี้ ครับ
แล้ว
ถ้าเกิดไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเชิญน้องๆด้านนู้นเลยนะครับเราเตรียมอาหารว่างไว้แล้วเชิญครับด้านนู้นเลยครับ เชิญครับเชิญครับ
นี้เลยครับนี่แบบ นี่ครับ เชิญเลยครับทุกคนเลยครับ
สารวัตรครับ
ว่าไงดาว ผมได้ข่าวว่าผู้การเขาไม่เอาเรื่องคุณแล้วเหรอ
โชคดีที่สื่อมวลชนเข้ามาได้จังหวะพอดีนะครับผมก็เลยรอดตัวไป
คุณไม่ควรทำแบบนั้นอีก เพราะคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้
ครับสารวัตร แต่การเสี่ยงครั้งนี้ของผม ผมถือว่าคุ้มนะครับ เพราะอย่างน้อยก็ได้เปิดขยะใต้พรมให้ทุกคนได้รับรู้ ที่ผมมา ก็อยากจะมาขอบคุณสารวัตรมากเลยนะครับที่เอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุม ถึงผู้การจะไม่ยอมแก้ปัญหาในเรื่องนี้ แต่ผมก็หวังให้ตำรวจที่มาประชุมได้รับรู้ปัญหา อย่างน้อยจะได้มีคนเข้าใจชาวบ้านมากขึ้น
ผมเชื่อว่ายังมีตำรวจที่ดี ที่ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเป็นจำนวนมากเพียงแต่วันนี้พวกเขาไม่กล้าแสดงออก แต่เมื่อถึงเวลาที่สุกงอม ผมมั่นใจ ว่าเขาจะแสดงพลังออกมา
ผมขอโทษนะ ผมทำตามหน้าที่
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ ผมขอตัวก่อนนะครับ ผมไปก่อนนะ
ครับ สารวัตรเราเนี่ยเก่งจริงนะ เก่งทั้งต่อหน้าลับหลัง ขนาดผู้ใหญ่อยู่เยอะเนี่ยยังไม่กลัวเลย
เขาเรียกว่า ไม่ยอมก้มหัวให้ความไม่ถูกต้องนะจ๊ะ เราเนี่ย โชคดีนะที่ได้นายแบบเนี้ย นี่แหละ คนที่เราจะเคารพได้อย่างสนิทใจ
ใช่ คนแบบนี้แหละ เคารพได้อย่างสนิทใจจริงๆ ไปละ
เฮ้ยจ่า
อะไร
ก่อนหน้านี้จ่าไม่กินเส้นกับสารวัตรแกไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนนี้เนี่ย ความดีของท่านเนี่ยชนะใจผมแล้ว หลังจากนี้นะ ผมจะรัก และเคารพท่าน ดีจ้ะ